วันนี้น้องยินดีก็พูดขึ้นมานะคะ ว่าพี่มดพี่มดพาไปดูเป็ดหน่อยเลยค่ะน้องมดจะพามาดูเป็ดหลังบ้านคุณแม่กันหน่อยน้องยินดีชอบสัตว์มากๆค่ะไม่กลัวอะไรเลยนะคะ
ได้ นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเป็ดไก่งัวนะคะ น้องยินดีชอบหมดและเป็ดที่บ้านนะคะ
เลย
ก็ฟักไข่หลายตัวเลยค่ะได้พ่อพันธุ์ดีอย่างนี้นี่เองนะคะ
ค่ะ
น้องยินดีก็บอกว่ามาดีมาแสบจริง
ดี
ๆ เลยนะคะ คนนี้ไม่กลัวอะไรเลยตอนนี้นะคะ
ตอน
น้องยินดีก็เริ่มเรียนรู้อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ เริ่มเรียกมะละกอถูกแล้วนะคะ บอกว่าอันนี้ลูกเล็ก อันนี้ลูกใหญ่เก่งมากๆเลยและน้องมดแอบเห็นนะคะ
เลย
สีชุดกับสีเล็บนะคะแสบสุดๆเลยค่ะ เด็กคนนี้โตขึ้นไม่ธรรมดาเลยค่ะสายลุยสุดๆเลยนะคะ
นี้
และวันนี้น้องมดก็พาน้องยินดีนะคะ
คะ
มาเก็บตำลึงเพื่อเอาไปให้น้องไก่ได้กินเขาว่าใบตำลึงนะคะ
ค่ะ
ถ้าน้องไก่ได้กินนะคะ จะทำให้ไข่ฟองโตส่วนน้องยินดีนะคะ
โต
ก็ช่วยอามดได้เยอะเลยค่ะ ทั้งช่วยเก็บช่วยถือนะหลังจากเก็บตำลึงเสร็จนะคะ
นะคะ
น้องมดก็แวะลงมาลำธารหลังบ้านน้ำช่วงนี้ก็มีเยอะอยู่นะคะใสแล้วก็เย็นมากๆยินดีบอกว่าอยากเล่นน้ำอยากเล่นน้ำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ายังเล่นไม่ได้ค่ะน้องมดก็เลยล้างแค่หน้าให้นะคะแล้วก็พาน้องยินดีเดินลุยน้ำเลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปกันข้างหน้านะคะ
คะ
ไปข้างหน้าอีกนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นลำธารใหญ่เลยค่ะน้องมดจะบอกว่าลำธารหลังบ้านนะคะ ตอนเด็กๆก็คือมาเล่นน้ำกันทุกอากาศดีแล้วก็ร่มรื่นสุดๆเลยนะที่ลำธารนะคะ
วันเลยค่ะ คะ
หน่อไม้เยอะมากๆค่ะ ปีนี้น้องมดก็แทบจะไม่ค่อยได้หาเลยจนตอนนี้ไม่มีหน่อไม้ให้หาแล้วค่ะ
เลย
น้องยินดีนี้สายลุยสายบูของจริงเลยนะคะ ลุยได้ทุกอย่างเลยไม่งอแงสักนิดเลยพี่ๆถามน้องมดกันเข้ามาเยอะเลยค่ะ
ค่ะ และ
ว่าเห็นน้องมดกินเก่งไม่เห็นอ้วนเลยบอกว่าน้องมดมีตัวช่วยนะคะ
จะบอก
นั่นก็คือไบโอมีของบอสหนุ่มตัวนี้ค่ะน้องมดทานมานานมากๆแล้วทานควบคู่กับการออกกำลังกายนะคะ
ให้
จะดีมากๆส่วนน้องมดนะคะ
ค่ะ
ไม่มีเวลาออกกำลังกายเลยค่ะแต่ก็ยังดีมีตัวช่วยไบโอมีของบอสหนุ่มตัวนี้ค่ะหลังจากเดินเล่นที่ลำธารเสร็จนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเอาใบตำลึงนะคะ มาให้น้องไก่ได้กินกันอันนี้ไม่ใช่ไก่ของน้องมดนะคะ
ค่ะ
แต่จะเป็นไก่ของคุณป้าค่ะ ไม่เป็นไรค่ะตำลึงที่เก็บมาได้นะคะ
ค่ะ
ก็เอาไปให้น้องไก่กินให้หมดเลยน้องมดนะคะ
ส่วน
ใช้พลังงานหมดไปเยอะค่ะ ได้เวลาเติมพลังกันอีกแล้ว ทั้งไอศครีมทั้งขนมนะคะ และเจอเด็กๆอยู่หน้าร้านเยอะมากเลยค่ะ
คะ
เดี๋ยวน้องมดจะเอาไปแบ่งให้น้องๆได้กินกันกันหลาย
กินด้วย
ๆ คนนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ